เช้านี้ที่หมอชิต
ไม่รู้ว่าการเมืองเนี่ยจะพลิกไปอีกกี่ตลบนะคะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตลอดเลย
หลายชั่วโมงเลย
แล้วพาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับพาดตรงกันเลยนะคะตำแหน่งประธานสภาที่ชักกระเยาะกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยก่อนหน้านี้คือก่อนหน้านี้เพื่อไทยเนี่ยยืนยันหลักการชัดเจนเลยว่าพรรคอันดับหนึ่งจะต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีสูตรอะไรออกมาเยอะแยะไปหมดเลย คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายคนตกใจนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นอิทธิฤทธิ์จากการดิวลับที่ลอนดอนหรือเปล่าถึงอยู่ๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคใช่ไหมคะ
อืม
ออกมาแถลงและบอกเลยว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยเขามีสูตรออกมาด้วยนะคะสิบสี่บวกหนึ่ง
ค่ะ
สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยท่านได้แต่ใดมาเดี๋ยวขยายความฟังเสียงคุณหมอชลน่านศรีแก้วพูดถึงเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำและเป็นพรรคระดับสองซึ่งมีคะแนนที่ต่างกันเพียงสิบคะแนน ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ได้นะครับ คือสิบสี่ตำแหน่ง พรรคก้าวไกล บวกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ทางพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอ ว่าเพื่อไทยเองสิบสี่บวกหนึ่ง หนึ่งนั้นคือประธานฝ่ายเป็น ประธาน สภา ประธาน เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานั่นเป็นข้อเสนอเบื้องต้นที่ได้นำเสนอไป จนกระทั่งมาเป็นประเด็น ที่พรรคเองพรรคเพื่อไทยเองจำเป็นต้องนำเข้าสู่การพิจารณาในวันนี้นะครับ โดยสรุปครับ ทางกรรมการบริหาร หลังจากฟังคณะกรรมการเจรจาได้นำเสนอแล้วเนี่ย กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป
คุณผู้ชมสูตร สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยเขามีที่มานะคะไม่ใช่แบบมาลอยๆนะคะ
ค่ะ
สิบสี่บวกหนึ่งก้าวไกล เพื่อไทยบอกว่าก็ควรจะใช้สูตรนี้ส่วนเพื่อไทยก็ควรจะใช้สูตรนี้ สิบสี่เนี่ยก็คือสิบสี่รัฐมนตรีเพราะก็บอกว่าไปดูจำนวนสสเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งถูกไหมคะพรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
นะคะคือเดี๋ยวต้องขยับปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาแทนอีกคนหนึ่งที่โดนคดีเมาแล้วขับนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ห่างกันประมาณสิบที่นั่งก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ เพื่อไทยบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้สูตรนี้แปลว่าอะไรคุณก็เอาไปสิ
อืม
สิบสี่ รัฐมนตรีบวกหนึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นของคุณประมุขฝ่ายบริหาร
อืม
ส่วนพรรคเพื่อไทยบวกหนึ่งก็คือตำแหน่งประธานรัฐสภาก็เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติไปนี่เป็นที่มาของสูตรนี้ค่ะ
ค่ะ อา
แล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะคุณหมอชลน่านพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ไอ้สูตร
ค่ะ
สิบสี่บวกหนึ่งนะจะทำยังไงคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ยอมก็ต่างฝ่ายต่างก็ต้องกลับไปทบทวนแสดงว่าข้อสรุปในการเจรจามันไม่จบ
อืม
แต่ถ้าการเจรจามีความคืบหน้าอย่างไรก็แล้วแต่ก็จะนำสู่เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรคคิดว่าตอนนี้ยังพอมีเวลาก่อนที่จะมีการโหวตเลือกประธานสภาคือสี่กรกฎาคม
ค่ะ
นะคะ
ก็อีกไม่กี่วันเท่านั้นเองอะนะคะ
ใช่
แล้วก็เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวมาอีกจากทางฝั่งพรรคก้าวไกลคุณผู้ชม เขามีการประชุมคณะบริหารเช่นเดียวกันนะคะ ถึงข้อสรุปที่จะประชุมเคาะเสนอชื่อ
แต่วันนี้ผมจะเปิด
นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเป็นประธานสภา
ข้อสรุปเรียบเรียงให้ที่ประชุมฟัง และเปิดหลักฐานเพิ่มเติมที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนที่สภาแห่งนี้
คือการเคาะชื่อของหมออ๋องออกมาเนี่ยออกมาหลังจากที่เพื่อไทยเนี่ยเขากดสูตรนี้ออกมานะคะ
เรามาดูโครงการนี้ก่อนครับ โครงการบ้านทหารเนี่ยเป็น
อืม
ว่าจะเสนอชื่อ
โครงการของกรมสวัสดิการทหารบก
จากพรรคเพื่อไทยเนี่ย
โดยผู้ประกอบ
ค่ะ
เป็นตำแหน่งประธานสภาหลัง
การขายบ้านรายใดที่จะ
ค่ะ
จากนั้นก้าวไกลก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมนะคะจู่ๆชื่อหมออ๋องเนี่ยก็โผล่
เข้าร่วมกับโครงการนี้ ก็จะต้องได้รับการรับรองจากกรมสวัสดิการทหารบก
เห็นบอกว่าเป็นชื่อเดียว
มาเลย
ทางกรม
ด้วยที่ได้รับการ
ใช่
ก็จะออกใบอนุญาตว่าผู้ประกอบการรายใด
โหวตจาก ทุกคนในพรรคว่าเป็นชื่อ
ค่ะ
ขายได้ที่ไหนจังหวัดไหนบ้าง
ของหมออ๋องท่านนี้ท่านเดียวเลยนะคะ ทั้งนี้จากท่าทีที่เปลี่ยนไปของพรรคเพื่อไทยค่ะทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงโดยเฉพาะในทวิตเตอร์นะคะ
ขั้นตอนการกู้เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าผมเป็นทหารคนหนึ่ง อยากจะกู้เงินซื้อบ้านของโครงการนี้
ตอนนี้มีการติด แฮชแท็ก เพื่อไทย แฮชแท็ก ประธานสภา แฮชแท็ก พรรคอันดับสองขึ้นเทรนทันทีเลยค่ะ เพราะหลายคนมองว่ารอยปริร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้สวเกิดความลังเลในการเลือกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี และทำให้เกิดความคลางแคลงใจต่อพรรคเพื่อไทยค่ะว่ากำลังมีดีลลับบางอย่างหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าท่าทีที่เกิดขึ้นเนี่ยดันไปสอดคล้องกับกระแสข่าวที่ว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อนายสุชาติตันเจริญ ซึ่งปัจจุบันสังกัดพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานสภา แล้วก็ไปสอดรับกับข่าวของบิ๊กป้อมอีกที่บินไปดูการแข่งม้าถึงอังกฤษในช่วงนี้ซึ่งหากแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่มีมติเป็นหนึ่งเดียวกันในเรื่องนี้จะทำให้เกิดการฟรีโหวตซึ่งเป็นไปได้ว่าเสียงส่วนใหญ่ในสภาอาจไหลไปทางนายสุชาติมากกว่าตัวแทนจากพรรคอันดับหนึ่งอย่างพรรคก้าวไกลค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าหากจะฟันธงลงไปนะคะการโหวตเลือกประธานสภาในวันที่สี่กรกฎาคมสองคนนี้เนี่ยเป็นคู่ชิงแน่นอนใช่ไหมคะ
ก็คือคุณสุชาติตันเจริญจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้
หมออ๋อง คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพรรคก้าวไกล
ข้อสรุปเรียบเรียงให้ที่ประชุม
มา
ค่ะ
ฟัง
ดูส่องประวัติของทั้งสองท่านหน่อยดีไหมคะ
และเปิดหลักฐานเพิ่มเติมที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนที่สภา
คู่เทียบปอนต่อปอนนะคะ
ค่ะ
เริ่มกันที่หมออ๋องก่อนหมออ๋องเนี่ย ชื่อจริงก็คือปฏิพัฒน์สันติพาดานะคะเป็นสสพิษณุโลกสมัยที่สองแล้วปัจจุบันอายุสี่สิบสองปีลงเลือกตั้งสมัยแรกปีหกสองสามารถเอาชนะหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสหลายสมัยจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ เคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนเคยอภิปรายตีแผ่ทุจริตกองทัพต้นตอกราดยิงโคราชและเป็นหนึ่งในมืออภิปรายเกี่ยวกับการแก้ไขระบบเลือกตั้งและรัฐธรรมนูญล่าสุดเปิดตัวได้มีการโพสต์วิสัยทัศน์ในฐานะแคนดิเดตประธานสภาบอกว่า ต้องการสร้างรัฐสภาที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นของประชาชนตั้งใจผลักดันรัฐสภาไทยให้เป็นสภาที่ก้าวหน้าที่สุดในเอเชียทั้งในแง่ของการออกกฎหมายวัฒนธรรมองค์กรมุ่งมั่นทำให้สภาเป็นเสาหลักของประชาธิปไตยค้ำจุนประเทศให้สมกับที่ผู้แทนราษฎรทุกคนได้รับมอบหมายให้ได้รับอำนาจจากประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศนี่ค่ะวิสัยทัศน์จากหมออองนะคะ
อ่ามาทางฝั่งของคุณสุชาติตันเจริญกันบ้างค่ะ ปัจจุบันท่านอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ประวัติการศึกษาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทางหน้าจอนี้เลย ปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์ ปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจจบจากสหรัฐอเมริกานะคะ จุดแข็งของท่านก็คือมีประสบการณ์ทางด้านการเมืองมาอย่างยาวนานค่ะ เป็นสสจังหวัดฉะเชิงเทราเก้าสมัย โดยย้ายไปร่วมงานการเมืองมาแล้วหลายพรรคด้วยกันตั้งแต่ประชาธิปัตย์ชาติไทยสามัคคีธรรมชาติพัฒนาไทยความหวังใหม่ไทยรักไทยเพื่อแผ่นดินภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ก่อนจะย้ายกลับมาเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหลังสุดนี้นะคะ สำหรับบทบาททางการเมืองค่ะคุณผู้ชม เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะและเคยเป็นรองประธานสภามาแล้วหลายครั้งนะคะ รวมถึงครั้งก่อนที่ยกกลุ่มบ้านริมน้ำกว่า สี่สิบ คนไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งการทำหน้าที่รองประธานสภาของนายสุชาติเป็นไปในรูปแบบไม่ยอมใครง่ายจนได้รับฉายาว่าตีกลาง แต่หลังๆเหมือนจะรู้จักกันในฉายาพ่อมดดำมากกว่าค่ะ
อืมนะคะทีนี้คุณผู้ชมสูตรที่พรรคเพื่อไทยเขากดออกมา สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยนะคะ มีความคิดเห็นที่น่าสนใจจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เหมือนกันนะคะอดีตนักการเมือง
ค่ะ
มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าเกมสลายขั้วมติพรรคเพื่อไทยสองพรรคแกนนำให้ใช้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง เพื่อไทยได้รัฐมนตรี สิบสี่ ประธานสภาหนึ่งก้าวไกลได้รัฐมนตรี สิบสี่ นายกรัฐมนตรีหนึ่งดูเหมือนดีแต่แฝงความเขี้ยวของพรรคเพื่อไทยเพราะประธานสภาของตายได้สุชาติตันเจริญแต่นายกรัฐมนตรีพิธาออกแนวลูกผีลูกคนมากกว่า เพราะสวไม่โหวตให้ตัวแปรสำคัญเพื่อไทยดูคลื่นลมที่ทักษิณเงียบสงบ ปณิธานลอนดอนเริ่มทันทีที่เครื่องบินแตะพื้นเมืองไทยเกมสลายขั้วให้ประธานสภากลับเป็นเพื่อไทยผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านให้บิ๊กป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเดินเกมตามสามสเต็ปสามขั้นตอนได้ประธานสภาสุชาติได้บิ๊กป้อมเป็นนายก ผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านนี่นะคะ
อ๋อ อืม
คุณชูวิทย์มองว่าเพื่อไทยเดินเกมตามสเต็ปสามขั้นตอน ประธานสภาคุณสุชาติบิ๊กป้อมเป็นนายกผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยกับก้าวไกลแยกกันกลายเป็นปลาคนละน้ำผมเคยบอกไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เห็นหมอชลน่านแสดงท่าทีว่าจะรักกันตลอดไปแต่เป็นรักที่ต้องหวาดระแวงอย่างนี้ไม่มีความสุขหรอกครับ
อืม
วันหนึ่งเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนถึงจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินกลืนเลือดไว้วันนี้ไม่ใช่วันของเราแต่บอกได้เลยว่าอายุรัฐบาลอยู่ได้ไม่นานนี่เป็นข้อความจากผู้ชายที่ชื่อชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะ
อ๋อ โอ้ก็ออกมาวิเคราะห์อะไรแต่ละอย่างนี้ดุเด็ดทั้งนั้นเลยนะคะ
เขาใช้คำว่ารักอะไรนะคะ
รักแบบหวาดระแวง
ค่ะ
เออนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต